ถูกใจถูกอกถูกใจ
นี่เราใช้เวลาไปทั้งหมดกี่นาที
สามชั่วโมงครึ่งครับ
สามชั่วโมง
ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะแป๊บเดียว
พี่รู้สึกว่ามันรวดเร็วเหรอ่ะ
พี่ก็แป๊บเดียวอ่ะ
พี่เพลินไง
ใช่เพลินจะหลับไปสองรอบแล้วเนี่ย
เออ
พอพี่เบสได้สักแล้วความยากของรอยนี้มีมีไหมคะ
รูปน้องไม่ยากครับอาจจะอุปสรรคที่ผิวครับ
อืม
ผิวไม่ดี
ตำแหน่งนี้มัน มันช่วงปลายมันเหมือนแบบพวกข้อมืออะไรเงี้ยหนังแบบมันบางๆอะไรเงี้ยแล้วพอผิวแห้งด้วย
อืม
อืม
สักติดยากนิดนึง
ครีมบำรุงผิวเข้าได้เลย
ผิวแห้งจะเกิดเพื่อทำให้ให้หมึกเป็นยังไงครับพี่
มันไม่ค่อยดูดหมึกครับ
อืม
ฝังเข้าไปมันไม่ค่อยติดแต่มันก็ยับไม่ได้นะต้องค่อย
อืม
แต่อยู่ในเกณฑ์ที่เป็นระยะเวลาปกติที่สักลายแบบนี้และใช้เวลาสามชั่วโมงครึ่ง
อืม
ๆใช่ใช่ใช่เวลาปกติ
อืม แสดงว่าคนที่เขาเตรียมตัวมาสักเขาต้องแบบเหมือนกับดูแลผิวนิดนึงนะ
ใช่ครับก็จะบอกว่าให้ทาครีมอะไรบำรุงที่จะสักมาเผื่อไว้ดีกว่าครับ
อืม
คือว่ากูไม่ดูแลผิว
ไม่ใช่หมายถึงว่าดูแลผิวให้มันชุ่มชื้นประมาณนึงมันจะได้สักได้ง่ายขึ้น
อ๋อ